ครับผมเช้าวันใหม่สดใสสดใสครับผม นะเพิ่งตื่นนอนแล้วก็สายนิดๆหน่อยๆครับผมวันนี้พอดี แม่จะพาไปทำบุญที่วัดวัดหนึ่งนะฮะซึ่งแม่บอกว่าที่เนี่ยพระดูดวงแม่นมาก จะแม่นขนาดไหนวันนี้ไอเฮียเดย์จะพาไปดูนะครับไปติดตามกันครับผม
มีทั้งงวดนะ
เอาเดย์มึงถ่ายอะไร
ถ่ายแม่แทงหวย
หานิสัย
เดี๋ยวคำพูดนี่แหละ
นะคารา มากินข้าว นั่นน่ะจองกระปุกอีกแล้ว
เขาทมรัฐดี ครับ เขาไม่ขึ้นไปทำสารคดีดีเขาทมรัฐบ้านเราเนี่ย
สมอ
ที่ไหนฮะ
ลูกก็ไปนั่นแม่ไปร้านเหล้าไปกินข้าวกับลุงบังกับพี่ตั้มก็กินยาภูมิแพ้ไปครึ่งแผง
นี่ไงเขานี่ใช่ไหมเนี่ยในสน
เป็นถ้ำปะ
สวยอ่ะ
แล้วนู่นอะไรอ่ะ
เขาโอ้มันมี
ลูกสาวของยายเพนอ่ะ
เนี่ยเหรอเด็ก
เนี่ยถ้าเสร็จแล้ว
แล้วทีเนี้ยแม่บอกว่าโอ้ยรถมึงเข้าไม่ได้หรอกรถมึงมีอีกข้างล่างนะว่างั้น
เอ๊ะ ไม่ ยายสนไม่ได้อยู่เดี๋ยวยายสนจะได้โทรไปบอกเขาเขาอยู่อเมริกาด้วยนะเขาให้จองให้เขาน่ะ เออ497กับ479หามาให้หน่อยสิ
74 2ใบ
7447มีไหมเหมียว มีไหม
เออเก็บไว้
เออเก็บไว้ให้ด้วย เอาไว้ให้ยายปุ่นด้วย เออเอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวกลับไปวันนี้แหละ พระเอเพิ่นไลน์มาเพิ่นว่าเบิ่งลอตเตอรี่ให้หน่อย
นี่อีกองค์
นี่องค์
ตรงเข้าไปนู่นเหรอ
ใช่เนี่ยเข้าไปขวามือนี่แหละ
โชคมีลาภประมาณ
เขมองไหนเขตตรงทางเข้ามันมั้งที่ว่าน่ะ เดซ้ายมือในศาลา
จอดนี้ได้มั้ย
ได้
มามีตัวนะ
เอาบกัดดอก
ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วครับ ชื่อว่าวัดถ้ำฤาษีมงคลครับ ตอนนี้พวกแม่ผมก็ เดินเข้าไปทางนู้นละเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าหลวงพ่อเขาจะ ดูดวงแม่นอย่างที่แม่ผมบอกหรือว่าพวกป้าผมที่เขามานะเขาชอบดูดวงกันเดี๋ยวไปดูกันครับไป เอา
มาจังเอา เดี๋ยวมันก็มา
ได้ยินเสียงรถ ได้ยินเสียงรถ ทำงานอยู่โน่น
ได้ค่ะ
เจริญพร
อ๋อปห้องฟ้า
นั่น
อันนี้ได้บอลนะคะแม่
สีอย่างก็ได้บ่
สียังก็ได้
แล้วมันมีสีขาวเนี่ย
อ๋อ
แล้วมองเห็นอยู่นั่นนะเต็มเลย
จ้ะ
ไปเอาปูน
ข้างกุฏิ
ครับก่อน
ปลูกไว้อันนี้โดยตรงเลย
คนมาทำ มาสร้างใช่ไหมครับ
ก็พระอาจารย์สั่งสร้างอ่ะแต่เขาเรียกว่าช่างในบ้านนี่แหละ
อ๋อ
แต่เขาเรียกเขาไปเก็บงานที่กระบี่จังหวัดกระบี่แล้วจะกลับสิ้นเดือนนี้
ไปไม่ได้
แต่เขาเล่นงาน10 วันนี้เขาจะบวงสรวงวันที่14
โอเคครับ
14 กุมภา
497
เลยเร่งเทเสาเพราะว่าสั่งปูนแล้วจะเทวันอาทิตย์
อ๋อเห็นป้ากุ่นบอกอยู่
แล้ววันอาทิตย์เนี่ยสั่งซีแพคแล้ว แล้วก็นัด ญาติทำแล้วให้มาช่วยได้หลายคนหน่อย เพราะว่าถ้าน้อยถ้ามากคนมันจะไม่เหนื่อย ก็ไม่เกิน2 ชั่วโมงเสร็จ
อ่ะครับผมเดี๋ยวพอดีมาเจอองค์พ่อปู่พญานาคพอดีครับ เดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลนี้ให้กับอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสนะฮะแล้วก็ทีมงาน The Ghost Secret เพื่อมีอะไรน่าสนใจนะครับที่วัดนี้เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์มาสื่อแล้วกันนะ แต่วันนี้ผมก็พาแม่ผมมาหาพระอาจารย์ก่อนแล้วกันนะครับ ครับผมก็ตอนนี้เราก็ไปเด็ดใบโพมาครับ แล้วก็จะเขียนชื่อเรา แล้วส่งให้พระอาจารย์แล้วก็จะดูว่าพระอาจารย์จะทำนายว่าไงครับ
ซองใส่ยัง
ที่อยู่ไปนี่อยู่เนาะ
โอเคครับก็จบไปแล้วกับการเข้าดูดวงกับหลวงพ่อนะครับ โดยการเขียนชื่อผมเนี่ยใส่ไปที่ใบโพนะแล้วก็หลวงพ่อท่านก็เขียนนู่นเขียนนี่แต่ว่าพอท่านทักมาปุ๊บก็ช็อตพอสมควรก็ถือว่าถ้าเต็ม100เนี่ยผมให้ 99 นะ เพราะว่ามันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกมันแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าเห็นผมใส่พระเยอะหรืออะไรทำไมเขาถึงรู้ว่าผมชอบเครื่องรางของขลังแล้วก็ที่พีคๆเลยก็คือเขาบอกว่าผมเนี่ย ศึกษาเรื่องฤาษีไปถึงไหน คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเอาตรงผมเป็นคนชอบฤาษีมาก เป็นคนชอบพ่อปู่ฤาษีไม่ว่าจะเป็นปางนู้นปางนี้คือผมชอบหมดแล้วก็ไม่ค่อยมีใครรู้ด้วยเรื่องนี้ ผมก็เปิดดู YouTube ดูประวัติพระมั่งดูประวัติฤาษีดูประวัตินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ในระดับที่ดีเลยทีเดียว ก็ให้100เลย ไม่ต้อง99เลยให้100เลย อ่ะ ถือว่าโอเคครับ ขอบคุณมากครับผม ครับผมตอนนี้ก็มาอีกสถานที่หนึ่งนะฮะ แต่ว่าที่เนี้ยแม่บอกว่าเขาดูลายนิ้วมือดีมากๆ เดี๋ยวเราก็ต้องลองกัน ผมเป็นคนไม่ค่อยเมคอยู่แล้ว เดี๋ยวลองกันว่าจะของจริงหรือเปล่าครับ ค่าครู29 บาทเองเดี๋ยวลองกันครับไปนะครับก็เป็นน่าจะเป็นองค์พ่อปู่ฤาษี
หันหลังดิ
เอาเขียนชื่อกับเบอร์โทรศัพท์อสมเขาต้องให้เราจัดการทุกคนลูก เขา
ดูคนเดียวนะย่าเมื่อวานดูกันหมดแล้วเหลือคนเดียวเนี่ย
จ้ะ
เสียดายจังเลย84 ยายไม่ได้ตัดเลย
โอ้พอหวยออกปุ๊บอ่ะหนูคิดคำพูดยายแป๊บเลยอีหนู ตัดสองตัวหรือยังว่างั้น ไม่ทัน เสียดาย
น่าดีจัง แค่นั้นเลย
โอ้ยใครไปซื้อละมุดตรงไหนยายเอ้ย ละมุดสวนเหรอ
โอ้กินเนาะไม่หวานแล้วตอนนี้ก็ซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อรถมาขาย
นี่เขาขายหน้าบ้านตรงข้างข้างสวนเนี่ย
อ๋อ
สองมือ
น้องน้องไม่เล่น
อ๋อสวนนี้แน่เลยสวนที่เราเห็นแน่เลย
สองมือครับ
โอ้ยอันนี้
เงินออกดี หนูเกิดวันอะไรลูก
มันพฤหัสครับ
เกิดผมก็ไม่ได้ดีนะเราก็หัดเดือน
ฮะ
เดือน
เดือนมิถุนาครับ
เนี่ยไม่รู้อะไรนะ เราก็เดือน 4เดือน 5เดือน 6
มิถุนาเดือน
เดือนหก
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 พฤษภาไม่ใช่เดือน 6อ่ะ
พฤษภาเดือนห้า
เดือนไทยอันนี้ยายถามถึงเดือนไทยเดือน 7
อ๋อ
เดือน 7นะ
อ่าเป็นเขานับเป็นเดือนเจ็ดครับ
จะ ปี
ชวดครับ
ชวดชงเปล่าเนี่ย
ชวด
ปีชงเป็นเงี้ย
ไม่
ไม่
ชง
ไม่ชงครับ
ดีอายุเท่าไหร่ลูก
24ย่าง25
บนประเภทปลาดุกปลาไหลเนาะ ปลาดุก5ตัวปลาไหล2ตัวไม่เกิน6เดือนนะ
อะไรนะปลาดุกห้า
ปลาดุก 5 ปลาไหล 2
ปลาดุกห้าปลาไหลสองไม่กินหกเดือน
ปลาดุกห้าปลาอะไรสองให้ผมไปปล่อยครับ
ครับบอกเขาปลาดุกมาปลาดุกเขาปลาไหลมาปลาไหล ผมมาคืนชีวิตใหม่ฝากเจ้าเจ้าของเจ้าหนองผมคืนเงินจากคุณนี้พศ63เอาเข็มลงไปให้หมด64เอาเจ้าสิ่งดีให้ผมนะไปไหนมาไหนค่าใช้จ่ายมีโชคมีชัยเขาพูดไป หนูไม่รู้คนที่เท่าไหร่
คน
ที่สอง
คนที่สองของแม่
เอา
แล้วคนที่สองคนที่เท่าไหร่ของพ่อ
คนที่สี่ของพ่อ
แล้วลูกไปเลี้ยงแบบพ่อลูก
ฮะ
เลี้ยงแบบพ่อเหรอ
เดี๋ยวคิดดูก่อนฮะ
จะไปทำลูกไอ้เวรงานดูหลานเขยมัน นึกจะกินข้าวไปไหนก็ไม่ได้กิน บางอย่างก็ความทิ้งหมด ใช้หน้าจ๋าหนูความชุมชนไม่คนนะ ทุกคนชอบช่วยเหลือคน มาหาเร็ว หนีมาเกิดนะเนี่ย มันทำบุญทำกุศลนะสะสมนั่งสมาธิ สร้างบารมีแล้วมีองค์เทพอยู่ด้วย มีองค์เทพรักษานะเนี่ย แปลกใจจังเลยไอ้เด็กตัวนี้จะทุ่มให้สะบั้นให้แหลกก็ดูเถอะ ดูตั้งตก20 คนแล้วมันจะ4 7 7 4อย่างเงี้ย
เหมือนเมื่อวานของหนูก็ขึ้นเจ็ด
มันก็เนี่ยนั่นเนี่ยมันก็ 7 4เนี่ย รู้แต่งงานยังครับ
ยังครับ
ว่ารักใครไม่ รักเหมือนจะมาตัวเลยนะ ขยับก็หน่อย คนวันพฤหัสจะได้แฟนวันอาทิตย์ดี แล้วก็วันอังคารวันพุธจะ3 วันเลยนะ วันอังคารจะงกหน่อย
วันอะไรสิ
วันพุธก็ไปกันได้
เดือนเดียวกัน
ถ้าวันศุกร์จะเถียงกันหน่อย
เหมือนกันเดือนมิถุนาพฤหัสเหมือนกัน
แต่ก็อยู่ได้แต่ก็ อย่าไปขึ้นพร้อมกัน แค่นั้นแหละ หนูทำงานเกี่ยวกับอะไรลูก
ร้องเพลงครับ
โอ้โหนี่ก็ลิเกเก่านักร้องเก่า
นี่
อ้าวเคยสวยเนอะ แต่ตอนนี้จะ80อีก2 เดือน โควิดลงไปร้องไหนเนี่ย
ฮะ
โควิดมันลงก็ต้องหยุดเลย
หยุดหมดเลยครับ
โอ้ธนาคารหนูมีเส้นสังวานทำธุรกิจของตัวเองดีนะ บางคนเขาทำธุรกิจตัวเองรุ่งเลยนะต่อไปทำนะ ตั้งใจเราทำเลย
ธุรกิจเกี่ยวกับอะไรดีครับ
หนูชอบด้านไหนอ่ะ
โอ้โหธุรกิจนี้ชอบทุกอย่างนะแต่ว่าเราจึงจับทางไม่ถูก
คนวันพฤหัสเนี่ย ทำของกินของอยู่ก็ได้ แล้วก็ทำพวก ของสวยของงามก็ได้ ไอ้พวก ของสวยของงามอ่ะ คือเป็นธุรกิจของเราอ่ะได้หมดทุกอย่างเลยขอเป็นค้าขาย แต่ไม่ขายพวก เนื้อพวกหมูพวกปลาอะไรเนี่ยไม่เอา ผลไม้ขายได้หมด
อืม อืมฮะ
ถ้าได้แฟนเป็นลูกคนเดียวเนี่ยก็ยิ่งดีใหญ่
โอ้โห
เนี่ย ถ้าเป็นลูกสาวเดียวเนี่ย แต่จะ ผู้หญิงหน่อย แต่หึงแบบมันมีหึงนะขอกูจะพูดจะ เดี๋ยวก็สบายใจ แต่ถ้าไล่ ไปลงไปไงหรือไปจริงอย่างเงี้ย ธนสาดี เป็นใจหงไม่มีแต่ว่า อย่าไปค้ำประกันเงินทองให้ใครใครช่วยอย่าไปช่วยจะเข้าตัวเราเขาไม่ต้องทำ ปล่อยก็หยุดก็ไหล
ดอกดอกดอก
ดอก
หนูแขวนพระหลวงพ่อทวดนะ
หลวงทวด มีครับ
ต้องแขวนหลวงพ่อทวด คนละพระหัตถ์ จะค้าขายละลายแล้วก็ดี เลข7ตัวนี้ตัวไม่รู้เลย ยังไปจับลอตเตอรี่นะ ขึ้นต้อง20 กว่าคนเนี่ย 74 ปวดสี่โอ้โหเยอะเลย เมื่อคืนเขามาบอกว่านั่งสมาธิ ไม่รู้ว่าภูพังไหน5304นะลูก
5304
ตอนไหนวันนี้เหรอ
อาจารย์
หมดนะ
วันเนี้ย
ไม่หวยใหญ่
มีคนโทรบอกไอ้หอยโทรมาบอก53กับ04
เขาบอกว่า
หวยอะไร
ซื้อไปเลย
หวยใหญ่
โทรสั่ง53ไป10 ใบ 04 10 ใบมันจะได้ไหม
ครับครับครับ
เดี๋ยวเข้าไปลอตเตอรี่มีโชคแล้วนะไปปล่อยปลาดุกปลาไหลซะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะ
เมื่อกี้ทายหยิบไปให้เขา
เขาขับรถจะมีอุบัติเหตุ
ใช่104
คู่กรณีตายแต่เราค่อยเจ็บเนี้ยถ้าทำแล้วคาดแคล้วไม่สิ่งดี ฝ่ายหลวงพ่อทวด แล้วก็ดี คาดแคล้ว ขับรถบ่อยนะ
ครับ
ดูว่าอนาคตข้างหน้าจะไปยังไง
ก็บอกแล้วอนาคตข้างหน้า ถ้าจับถูกทุกถูกทางรวยเลย แต่เราเป็นคนที่ว่าถ้าเกิดมีลูกน้องประสบความแก่ คนวันจันทร์จะไปไว้ใจนะวันจันทร์ศัตรูของเราหมายเลขหนึ่งเลย
แม่แกจานน้องด้วย
แม่
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไอ้น้องแม่
นี่กูชีวิต
ไม่ใช่ ลูกน้องลูกหาอะไรเงี้ย
ที่เขาทำธุรกิจอะไร
เขาจะมีค่าทาสบริวารนะเนี่ย
ดอก นั่นใคร
เคยไปหาปู่ศรีสุโธยัง
ไปครับผมทำรายการเกี่ยวกับพญานาคอยู่
นะ เขาติดต่อให้ตามมาอยู่ แล้วก็ไปสร้างโบสถ์กับเขาที่นั่น ทำกับอาจารย์ที่เขียนยันน่ะ ทำไป5,000เนี่ย ไปหาไปขอพร
อ๋ออาจารย์ที่เขียนยัน
จ้ะที่อยู่สระบุรีกรุงเทพอะไรเนี่ย
อาจารย์ไพโรจน์ครับ
แล้วอาจารย์ไพโรจน์เนี่ย เราเข้าทำบุญกับเขา
เดี๋ยวรู้จักอีก
รู้อาจารย์ไพโรจน์เขียนยัน
ในกระเป๋าเรามันจะยันตังเงินทอง เหลือใบเดียวแล้วรู้สึกมาก็อยากได้อยากได้อีกมาเมื่อ เนี่ยพญาจ๋าเรามีทั้ง พญานาคคุ้มกันเราอยู่นะ บอกท่านเลยจุดธูป16 ดอกถ้าไม่ไปนะให้ลูกถูกรางวัลใหญ่ๆปังๆจะไปร่วมสร้างอะไรท่านก็ไป ปลูกเอาอะไรก็ได้ ทำเท่าไรก็ได้ลูก เนี่ย
เอาไว้
รางวัลที่หนึ่งพศ64มีติดเลยนะบอกเลยจริงไม่ใช่ให้ความหวัง จะมีผู้หญิงขาว มีอายุหน่อยสัก40 กว่า หนูซื้อเงินไปเนี่ย เหลือ5 ใบหรือเหลือ3 ใบเนี่ยได้ เนี่ย เป็นรางวัลที่หนึ่งเลยอะ
วิทยุ
เราไปซื้อ04กับ53ดูนะ
04กับ53
ยายสั่งแล้วยังสิทธิ์ไม่รู้จะได้มันก็ยังไม่ให้คำตอบ ซื้อยายนะร่างปู ซื้อยายเลย เราสั่งไปอย่างละ10 ใบ เราซื้อดูเขาใช้สาหนูไม่สุดได้รางวัลให้ก่อนไปอยู่กระไหลแล้ว พรุ่งนี้สมมติพรุ่งนี้หวยออกวันนี้จุดโทจุดหกดอกของปู่จุดโทยากจุดมานะ ถ้าเดียวท่านก็เป็นเราเป็น ข้าราชบริวารท่านลูกหลานท่าน
ไม่ได้หมายถึง
เนี่ย บางทีเราจะรู้เรื่องงานนะเนี่ย เซน
ยายดวงทันไหม
เนี่ย โอ้โหดีจังให้ปล่อยปลาดุกปลาไหลดีทุกอย่างเลย
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกห้าปลาไหลสอง
ถามติดไหม
เนี่ย
ปล่อยที่ไหนก็ได้
ปล่อยที่ไหนก็ได้
วันไหนก็ได้
มันจะไม่ปล่อยในหม้อปลาร้าแล้วกัน
เดี๋ยวฝากซื้อหวยหน่อยได้ไหม
คู่ครองมีมูลมีมัง
เลือกใครก็ได้ เดี๋ยวหนูเอาตังค์ไปให้
บางคนที่ว่า
พิมพ์ไป
เขารักเราก็ห่วงโอ้
นี่หนูส่งเองไม่ได้เหรอ
เขียน
เดี๋ยวก็ส่งดีกว่า
โอ้โหมาก
ยังไงก็ให้เงินสดเขาอยู่แล้ว
หกเจ็ด ปู่ก็ไปหาที่ท่านเนี่ยหกเจ็ดสองตัวตรงนี้เจ็ดเจ็ดโอ้เจ็ดหก อาจารย์มาหาผู้หญิงอายุ ก็ให้โชคเนี่ยเนาะ บอกไอ้คนแรกนั่นเนี่ยเพิ่งได้มาคืน
เลขไหนนะ
04
0453
ดู อยากให้สองใบก็ได้แต่ถ้าเกิดจะไปเจอผู้หญิงมีอายุหน่อยเขาขาว หนูช่วยหน่อยแล้วก็ทำไงหนูช่วยหน่อยนะอันช่วยหน่อยได้
ถ้าเจอเลขนี้นะ
ฮะไม่ใช่
เลขอะไรก็ได้
ใช่แล้วเขาขยันขยอให้ ได้ ไปถามหน่อยลูกหน้าที่การงานก็ไม่ติดขัดหรอก เราว่าถ้าถึงดี เอาตัวรอด ให้ใครไปจะคืนได้ แต่แล้วเนี่ยถ้าเป็นนี่ใครรู้สึกใครโอ้โหต้องจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะคืนเดี๋ยวจะคืน คนเกิดมาเขาเรียกว่าเทวดาหลุดสวรรค์มาเกิด อาศัยวิบากกรรมทำบุญทำกุศลไปเรื่อยๆลูกนะเดินใจหงไม่มี
ครับ
เราหนีมาเกิด ต้องหมั่นสร้างบุญหน่อย
ตกกล่องซะ
ตรงสองวานสามเส้นเหรอขึ้นมาสองมือ ถูกรางวัลไปลูกไปเลยรวย
สาธุ
เอาสัก30 ล้านไป
หนูจะได้พึ่งพาได้ไหมเนี่ยยายหนูวันจันทร์นะลูกหนูวันพฤหัส
ได้ลุง
25
คนมาพฤหัสเนี่ยไม่ถึงพ่อถึงแม่หรอกแต่จะคุยกันไม่ค่อยได้ฮะเนี่ย วันนั้นปีนกัน
น้อง
คนมาพฤหัสชอบคนไปหลอกพูดดีๆมดดากเลย
2526
เขามาโหเต็มที่แบบมึงจะไปนู่นนะจะไปเมานะกระชดเมาเลย อย่างอื่นไม่เป็นไรแล้วนะ อาจจะถามอะไร
จำไม่เก่า
พญานาคคุมแล้ว เนี่ย องค์ท่านเลย แล้วมาแล้วก็ไหว้ให้มันเนี่ยถ้าก็อยู่นี่สององค์อ่ะ
ครับ
เขาไหว้เขาถูกหวยกันงวดที่แล้วปู่แฝงแม่แล้วก็ไม่รู้ มึงว่ามึงไหว้พระสามดอกไหว้ครูเก้าดอกไหว้กุมารห้าดอก มันคิดเป็นหวยได้ยังไงวะนะคน ถูกทั้งหมดนี่ร้องไห้ดูไปก็เราไม่รู้ตัว
ถือติ๊กเลยนะ
มีโชคนะ เอาไปว่าถูกก็หลายจะรับรางวัลปังๆไปเลยลูก อ่ะโชคดีโชคดีลูก ครับโชคดีครับ
ครับผมก็ถึงบ้านแล้วแล้วก็เมื่อกี้คิวสุดท้ายที่ดูไปก็เป็น ดูลายนิ้วมือ ผมก็น่าจะประมาณสำหรับผมก็50-50นะ สำหรับผมนะ ส่วนตัวผมนะ คนอื่นผมไม่รู้แล้วก็ ผมว่า มันก็มีทั้งเรื่องจริงด้วยแล้วก็ เรื่องที่มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยหรือว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าก็ไม่รู้ได้ แต่สำหรับ คุณป้าคนที่สองนะผม ขอเป็นสัก50%แล้วกัน นะ ก็ต้องฟังไว้แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะครับ ไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ช่อง IKD เดี๋ยวจะถ่ายอะไรให้ดูเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ